ครับ สำบายดีสุผู้สุคนพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องมานี่ มากินส้มผักแป้นนะจ๊ะครับ มื้อนี้ครับ กินส้มผักแป้นแซ่บๆ กับทอดปลาครับพี่น้อง ส้มผักแป้นหอมๆ พี่น้อง หอมออกจากถุงเลยพี่น้องเนาะ สบายดีสุผู้สุคนครับ สำหรับเช้าวันอังคาร สดใส ท้องฟ้าโปร่งใส นะครับนะ ส้มผักแป้นแซ่บๆ หอมๆ เนาะ หอมหุยๆ พี่น้องเนาะ แซ่บๆ นะจ๊ะครับ บ่มีหยังหลายพี่น้อง บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ นะจ๊ะ พาพี่น้องกินส้มผักแป้นกันเลย นี่ครับ แซ่บๆ พี่น้องเนาะ ได้ผักแป้นมาถุงหนึ่งพี่น้องเนาะ แซ่บๆ นะจ๊ะกัน บ่ต้องหยังมากมายพี่น้อง หอมหุยหุยผักแป้น แซ่บของแซ่บแดนอีสานพี่น้องเนาะ แซ่บๆ บ่ค่อยได้เห็น บ่ค่อยได้กินพี่น้องเนาะ ส้มผักแป้นครับ หายากครับ มันเป็นคอนเซปต์เดิมพี่น้องเนาะ กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินก็ครับ ทอดปลา เป็นคอนเซปต์เดิมพี่น้องเนาะ บ่มีหยังมากมายหรอกนะครับ มากินข้าวครับนะจ๊ะครับ บ่ทันส้มปานใดพี่น้องครับ พอดีพอดี มากินกับปลาเนี่ยแซ่บเพิ่นว่า วันนี้ผมมีแจ่วพี่น้องฮะ เป็นส้มผักแป้นพี่น้อง แซ่บดี หอม หอมห่วยห่วย ซดน้ำมันแซ่บพี่น้องเนาะ ซดน้ำมัน อันนี้คั้นแบบบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ คั้นผู้เฒ่าผู้โถคั้นพี่น้องเนาะ ครับ สวัสดีเช้าวันอังคารสู่ทุกคนครับ ทักทาย ทักทายพี่ทักทายน้องคือเก่า บ่มีหยังหลายพี่น้อง บ่มีหยังหลาย กินข้าวเหมือนเดิมพี่น้องเนาะ เช้าๆ ส้มผักแป้นแซ่บๆ เด้อพี่น้องเนาะ คั้นน้ำข้าวหมากคือยังผู้เฒ่าผู้ถูบ้านเฮาคั้นพี่น้อง กำลังพอกินพี่น้อง ส่งความสุขสู่ทุกคนครับ สำบายดี อยู่ดีมีแฮงพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบายสู่ทุกคนครับ ผักแป้นแซ่บๆ พี่น้องเนาะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ สู้ๆ